อยากจิบกาแฟคาเฟ่ feel ป่า แต่ไม่อยากขับรถไกลคาเฟ่นี้คือคำตอบครับ ที่นี่ข้ามคลองคาเฟ่คาเฟ่ feel สวนป่าอยู่ชานเมืองโคราช และได้ ห้า ดาวเต็มจาก Grab ด้วยนะ หน้าร้านมีที่โล่งสามารถจอดรถได้ แต่พอมาหลังร้านอ่ะเหมือนหลุดมาอยู่ในป่าสวนเย็นๆเลยนะครับ แล้วที่นี่เขาใช้เมล็ดกาแฟอย่างดีเลยนะ วันเนี้ยผมมาเขาจะมี สอง เมล็ดนะครับ มีคั่วเข้มปางขอนแล้วก็คั่วกลางเอธิโอเปีย blend กับไทยนะครับ แล้ววันนี้ผมสั่งอเมริกาโน่คั่วกลาง และที่ร้านเนี่ยเขาไม่บวกค่าเมล็ดกาแฟเพิ่มเลยนะครับ แก้วเนี่ยแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็รสชาติดีเลยนะ ไม่ขมแล้วก็ไม่มีเปรี้ยวมากจนเกินไป มีกลิ่นองุ่นเคียวโฮเนี่ยติดมาชัดมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวเนี่ยเขามีโน้ตของเคียวโฮนั่นเอง นอกจากเครื่องดื่มร้านนี้ยังมีอาหารตามสั่งมีของหวาน และที่ผมกล้าการันตีเลยว่าร้านเนี่ยรสชาติดี เพราะว่าร้านเขาเนี่ยได้ ห้า ดาวเต็มจาก GrabFood ด้วยนะ แล้วสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมมีส่วนลดจากร้านมาแจกเพียงแค่เพื่อนๆ กดติดตามช่องผม แล้วแจ้งพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ว่ามาจากช่อง Christie Kit เพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดจากร้าน สิบ บาทเลย ใครกำลังหาคาเฟ่ที่สงบสงบราคาคุ้มค่ากาแฟรสชาติดีกด save คลิปนี้ไว้เลยครับ